เอิร์น จิรวรรณถือฤกษ์ดีย้ายเข้าบ้านใหม่ดูให้เต็มๆตานี่บ้านหรือวัง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ใครหลายคนต่างรู้จักเธอดีอยู่แล้วสำหรับเอิร์น จิรวรรณเตชะหรูวิจิตรหรือชื่อปัจจุบันณชาเตชะหรูวิจิตรแต่ยังคงใช้ชื่อเก่าในวงการบันเทิงอยู่ โดยเอิร์น จิรวรรณเป็นนักร้องหญิงในค่ายสังกัด RS Promotion โดยอัลบั้มชุดแรกที่มีชื่อว่าเอิร์น จิรวรรณและเพลงดังที่ชื่อเพลงอะอะอายเคยไหมและมีผลงานละครด้วยละครเรื่องแรกของเอิร์นคือเรื่องรักฉันนั้นเพื่อเธอโดยเอิร์น จิรวรรณลาออกจากวงการบันเทิงไปเรียนปริญญาโทและทำกิจการของที่บ้าน ปัจจุบันเอิร์น จิรวรรณดำรงตำแหน่งผู้จัดการผู้อำนวยการบริหารและหัวหน้าโครงการ English Program หรือ EP ที่โรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรีและยังทำหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์ของโรงแรมเอเชียกรุงเทพด้านชีวิตส่วนตัวเอิร์น จิรวรรณได้แต่งงานกับสามีดวงฤทธิ์เบญจธิกุลชัยรุ่งเรืองและมีลูกชายด้วยกัน2คนได้แก่น้องดีและน้องดวินและต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ทางด้านเอิร์น จิรวรรณกำลังสร้างบ้านหลังใหญ่ที่เรียกได้ว่าอลังการสุดๆล่าสุดทางด้านเอิร์น จิรวรรณถือฤกษ์ดีย้ายเข้าบ้านใหม่หรูหราอย่างกับวังโดยทางด้านเอิร์น จิรวรรณได้โพสต์ข้อความพร้อมระบุเอาไว้ว่าคุณย่าพาลูกๆหลานๆเข้าบ้านใหม่กันแล้วค่ะวันดีๆ 11/8/2023 เวลา 19.19 น.และวันนี้เราจะพาไปชมบ้านเอิร์น จิรวรรณอดีตนักร้องดังจะใหญ่ขนาดไหนไปชมกันเลยจ้า